กับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพนะครับ กระผมวาโยอัศวรุ่งเรืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะกรรมาธิการครับท่านประธานครับเดี๋ยวขออนุญาตฝ่ายโสตนำสไลด์ขึ้นด้วยนะครับเตรียมสไลด์มานะครับ ในฐานะกรรมาธิการนะครับแล้วก็อนุกรรมาธิการนะครับในเรื่องของ CPTPP ที่ศึกษาผลกระทบทางด้านยาและก็สาธารณสุขโดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวขอสไลด์ถัดไปครับ ต้องขอกล่าวกับท่านประธานแล้วก็เพื่อนสมาชิก อีกครั้งหนึ่งนะครับว่ากรรมาธิการ CPTPP นะครับได้แบ่งการศึกษาออกเป็น3หัวใจสำคัญ โดยแบ่งออกเป็นอนุกรรมาธิการนะครับ3อนุ ได้แก่อนุที่1นะครับผมเรียกย่อๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายนะครับคือเรื่องเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์แล้วก็การเกษตรนะครับอย่างที่ได้นำรายงานไปแล้วเมื่อสักครู่ อนุที่2นะครับที่กำลังจะพูดนะครับคือในเรื่องของยาแล้วก็สาธารณสุข และอนุสุดท้ายนะครับที่จะนำรายงานต่อไปคือเรื่องที่เกี่ยวกับการเศรษฐกิจการค้าการลงทุนนะครับสไลด์ถัดไปครับ ในเบื้องแรกนะครับท่านประธานครับ กับผมเนี่ยได้ลุกขึ้นอภิปรายในประเด็นนี้นะครับในวาระที่1นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของยานะครับ เล็กน้อยเท่านั้นเพียง2ประเด็นนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกี่ยวกับ และผลกระทบนะครับที่จะเข้ามาที่จะตามมานะครับจากการที่เราเข้าร่วม CPTPP เนี่ยนะครับที่เกี่ยวกับยาสาธารณสุขการแพทย์อะไรต่างๆนะครับมีมากมายครับท่านประธาน ในระยะเวลากว่า4เดือนนะครับ เกือบ4เดือนดีเนี่ยนะครับที่พวกเราได้ศึกษากันนะครับได้ศึกษาลงไปถึง11หัวข้อนะครับจริงๆแล้วยังมีมากกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าเหล่านี้เนี่ยน่าจะเกินกว่า 90% ที่ได้รับผลกระทบแล้วนะครับผมจะพยายามสรุปให้รวดเร็วนะครับท่านประธานครับสไลด์ถัดไปครับ เรื่องแรกครับเรื่องยา รวมถึงวัคซีนและก็ชีววัตถุด้วย ตอนวาระที่1เนี่ยนะครับผมอภิปรายเพียงแค่เรื่องของ CL นะครับคือ compulsory licensing กับ patent linkage ครับท่านประธาน2หัวข้อนี้ครับกินเวลาไป15นาทีนะครับจริงๆผมอยากได้มากกว่านั้นด้วยแต่วันนี้ จะสรุป11ประเด็นนะครับก็คงจะต้องมีความรวบรัด ในรายละเอียดนะครับก็นำเรียนท่านประธานนะครับแล้วก็เพื่อนสมาชิกนะครับว่าอยู่ในตัวเล่มรายงานแล้วนะครับถ้าผมกล่าวอะไรที่ยังไม่สามารถลงไปในรายละเอียดได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เรื่องแรกเลยครับท่านประธานครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เรื่องของ CL นะครับหรือ compulsory licensing แปลเป็นภาษาไทยว่าการใช้สิทธิ์เหนือสิทธิบัตรยานะครับ มีข้อกังวลครับท่านประธานหลักๆเลยคือการเข้า CPTPP เนี่ยก็จะมีฝ่ายหนึ่งที่ว่ากังวลว่าถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยจะเกิดผลกระทบในทางลบ อีกฝ่ายหนึ่งก็คิดว่าน่าจะได้ผลกระทบในเชิงบวกหรือว่าอาจจะไม่เกิดผลกระทบในเชิงลบนะครับ ในประเด็นของการ CL เนี่ยนะครับคือการบังคับใช้สิทธิ์เหนือสิทธิบัตรยาเนี่ยนะครับถ้าเราเข้าร่วมกับ CPTPP นะครับข้อบทเขียนไว้ครับว่าถ้า ประเทศไทยนะครับหรือประเทศภาคีเนี่ยปฏิบัติตาม TRIPS นะครับข้อตกลง TRIPS เนี่ยนะครับ ก็จะไม่เป็นปัญหาครับแต่ก็ยังมีฝ่ายที่กังวลนะครับโดยเฉพาะทางภาคประชาชนแล้วก็รวมถึงบุคลากรของทางภาครัฐนะครับท่านประธานในกระทรวงสาธารณสุขนะครับทั้งทางอย.เองก็ตามนะครับ กังวลว่าถ้าสมมติว่า อีกฝ่ายหนึ่งนะครับผู้ถูกบังคับใช้สิทธิ์เนี่ยเขาอ้างว่าการกระทำของรัฐเนี่ยไม่เป็นไปตามข้อตกลง TRIPS ในข้อที่สำคัญที่สุดคือในเรื่องของการเยียวยาครับท่านประธานสมมุติว่าเราปฏิบัติตามเงื่อนไขต่างๆทั้งหมดแล้วแต่เราบอกว่าเราเยียวยาเขา100 บาท ถามว่าเป็นไปตาม TRIPS หรือไม่นะครับ เมื่อเข้า CPTPP แล้วเนี่ยแล้วถ้าเราถูกโต้แย้งว่าเราไม่ได้ปฏิบัติตามสนธิสัญญา TRIPS เนี่ยนะครับ ก็จะสามารถถูกใช้กระบวนการ ISDS ได้นะครับก็มีข้อถกเถียงครับผมขอกล่าวด้วยความเป็นกลางเลยครับว่าในการตีความตัวบทถ้อยคำนะครับที่เป็นกฎหมายระหว่างประเทศที่เป็นข้อบทภาษาอังกฤษเหล่านี้เนี่ย มีการพลิกแพลงมีการตีความกันหลายแบบมากและมันไม่เหมือนกับคดีความที่เกิดขึ้นในประเทศที่มีอาจจะมีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาครับท่านประธานที่จะนำมาเป็นมาตรฐานได้แต่ในกรณีแบบนี้ ยังไม่เคยเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังถือว่าเป็นข้อกังวลนะครับยังเป็นประเด็นที่ยังไม่ตีไปขาวหรือยังไม่ได้ตีไปดำนะครับ ผมขอผ่านไปเลยนะครับในเรื่องต่อไปคือเรื่องของ patent linkage นะครับหรือการเชื่อมโยงสิทธิบัตรยานะครับ ถามว่าจะต้องเกิดขึ้นไหมครับคำตอบคือต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน 100% ถ้าเราจะเข้าร่วมกับ CPTPP สิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นครับไม่ต้องถกเถียงกัน เมื่อจะเกิดการเกิดขึ้นของ patent linkage ครับท่านประธานจะต้องมีการเชื่อมโยงครับระหว่างกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับข้อมูลของกรมทรัพย์สินทางปัญญากับทางอย.เพราะฉะนั้นก่อนที่รัฐบาลนะครับจะไปคุยเพื่อเข้า CPTPP เนี่ยนะครับต้องเตรียมการก่อนครับอย่างน้อยต้องเตรียมการต้องคุยกับเจ้าหน้าที่ครับว่าหน้าที่และบทบาทของทางอย.กับกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยจะแบ่งแยกกันอย่างไรใครจะเป็นคนทำอะไรนะครับในส่วนของกรมทรัพย์สินทางปัญญาครับเจ้าหน้าที่แจ้งว่า ไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะอยู่ในความเชี่ยวชาญอยู่แล้วเพราะเป็นเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาเป็นหลัก แต่บทบาทและหน้าที่ของอย.เนี่ยแตกต่างครับท่านประธานอย.เนี่ย เขาพิจารณานะครับให้ความสำคัญในเรื่องของ ผลกระทบนะครับความปลอดภัยเกี่ยวกับการใช้ยานะครับหรือว่าอาหารหรือเครื่องสำอางเนี่ยนะครับ ต่อประชาชนโดยรวมแต่กรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยนะครับเขายึดถือผลประโยชน์ของเอกชนที่เป็นผู้ริเริ่มคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีการเชื่อมโยงกันตรงนี้เนี่ย เจ้าพนักงานที่ปฏิบัติงานอยู่ในอย.มีความพร้อมหรือไม่ครับท่านประธานครับ ผมก็ไม่อยากพูดนะครับว่าเจ้าหน้าที่ก็มาบอกนะครับในที่ประชุมว่าก็ยังไม่พร้อมนะครับบุคลากรต่างๆก็ยังไม่พร้อมนะครับองค์ความรู้ต่างๆก็ยังไม่พร้อมนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ต้องมีการ เตรียมตัวก่อนนะครับก่อนที่ท่านจะไปเจรจา อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของความได้เปรียบของบริษัทยาที่เป็น originator นะครับท่านประธาน เพราะว่ามีหลายฝ่ายที่เขากังวลว่าการเข้า CPTPP เนี่ยนะครับที่เริ่มต้นมาจาก TPP นะครับ Origin ผู้ริเริ่มที่เป็นแกนนำตอนแรกก็เป็นสหรัฐอเมริกาอย่างที่ทราบกันดีนะครับบริษัทในประเทศเขาเนี่ยบริษัทยาต่างๆเป็น originator ซะเยอะนะครับแต่ประเทศเราเนี่ยไม่มี originator เลยนะครับเรามีแต่บริษัทยา generic คือผลิตยาตามเขานั่นเองนะครับแต่มันจะต้องทำให้เกิดหน้าที่ของกรมทรัพย์สินทางปัญญาที่ต้องไปแจ้งครับต้องไปแจ้งกับทางบริษัทเหล่านี้ว่าจะมีผู้ที่จะผลิตยา generic แล้วนะครับก็มีวิธีการแจ้งหลายแบบผมไม่ลงในรายละเอียดแล้วกันนะครับแต่ว่าในเรื่องของความได้เปรียบหรือไม่ได้เปรียบเนี่ยนะครับก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ยังไม่ยุตินะครับท่านประธาน เรื่อง compulsory licensing กับ patent linkage ผมขอเอาแค่นี้เลยนะครับท่านประธานครับ ต่อไปครับเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างครับภาครัฐ มีองค์กรหนึ่งครับท่านประธานครับที่มีความสำคัญอย่างยิ่งที่เกี่ยวกับยาก็คือ GPO นะครับคือองค์การเภสัชกรรมนั่นเองนะครับ ถ้าเราเข้า CPTPP ครับท่านประธานเขาจะมีข้อยกเว้นให้กับกิจการของรัฐบางประเภทครับที่เป็น monopoly นะครับคือผูกขาดตลาดนะครับอาจจะเป็นพวกเกี่ยวกับสาธารณูปโภคนะครับไฟฟ้านะครับประปาอะไรต่างๆนะครับ แต่ GPO เนี่ยไม่ได้เป็น monopoly นะครับท่านประธาน แต่ GPO เนี่ยอยู่ในตลาดโดยใช้สิทธิพิเศษอย่างหนึ่งครับท่านประธานที่เป็นประกาศของกระทรวงการคลังสรุปง่ายๆนะครับใช้ภาษาชาวบ้านครับท่านประธานเผื่อประชาชนทางบ้านได้ติดตามรับฟังอยู่ก็คือว่า GPO เนี่ยเขาได้รับสิทธิพิเศษจากประกาศของกระทรวงการคลังว่า ถ้าโรงพยาบาลนะครับใช้สถานพยาบาลนะครับสถานพยาบาลของรัฐเนี่ย จะซื้อยา ที่ GPO เนี่ยเขามีผลิตอยู่นะฮะจะต้องซื้อกับ GPO เท่านั้นห้ามซื้อเจ้าอื่นเด็ดขาด แต่ไม่ได้ผูกขาดตลาดนะครับเป็นแค่สิทธิพิเศษเท่านั้นเพราะเจ้าอื่นก็ยังผลิตมาขายได้แต่ว่ารัฐไม่ซื้อเท่านั้นเองนะครับแต่ก็ไม่ถือว่าเป็น monopoly ข้อตกลงแบบนี้นะครับสิทธิประโยชน์แบบนี้ CPTPP เขารับไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้า CPTPP นะครับเป็นที่ยุติครับว่าสิทธิประโยชน์จากประกาศกระทรวงการคลังที่องค์การเภสัชกรรมได้อยู่เนี่ยนะครับต้อง ยกเลิก ถามว่า GPO มีศักยภาพในการต่อสู้ในตลาดเสรีเอาแค่ในประเทศก่อนเนี่ยหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคงจะต้องมีการเตรียมตัวครับในที่ประชุมก็ค่อนข้างเป็นที่ยุตินะครับว่า GPO คงต้องเตรียมตัวต้องมีการปรับปรุงกันขนาดใหญ่เลยนะครับกรมบัญชีกลางครับ ได้เสนอแนะนะครับว่าเอ้ยอย่างนี้สิ อ้างอิงจากประเทศเวียดนามประเทศเวียดนามเนี่ยในเรื่องนี้เขาขอยกเว้นตลาดอยู่ 50% เป็นระยะเวลา 20 ปีเพราะฉะนั้นอย่างน้อยนะครับถ้าท่านจะไปเนี่ยในเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องไม่ต่ำไปกว่าสิทธิประโยชน์ที่เวียดนามได้นะครับขอสรุปสั้นๆในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนะครับยังมีองค์กรอื่นอีกเยอะแยะมากมายครับท่านประธานครับว่าเกิดผลกระทบแน่นอนครับ แต่ขนาดของผลกระทบที่จะตีออกมาเป็นเม็ดเงินเนี่ยนะครับเป็นมูลค่าเท่าไหร่เนี่ยนะครับในคณะอนุกรรมาธิการเนี่ยยังไม่ได้ศึกษาคงจะต้องมีการศึกษาผลกระทบเรื่องนี้ต่อไปนะครับ อาจจะยังดูเป็น subjective อยู่ ประเด็นสุดท้ายครับท่านประธานครับในเรื่องของยาและวัคซีนแล้วก็ชีววัตถุนะครับคือเรื่องของการรับฝากจุลชีพครับพวกเชื้อต่างๆนะครับอันนี้เป็นที่ยุติเหมือนกันครับท่านประธานครับเหมือนกับที่เราจะต้องเข้า UPOV นะครับถ้าเราเข้า CPTPP เนี่ย หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับท่านประธานจะต้องเข้า Budapest Treaty ด้วยนะครับก็มีข้อกังวลหลายหลายด้านนะครับมีเรื่องหนึ่งครับที่มีความกังวลกันนะครับว่าจะต้องจัดตั้ง IDA หรือไม่นะครับคือ International Depository Authorization นะครับคือองค์กรที่เอาไว้รับฝากระดับชาตินะครับระดับสากลเลย จริงๆในประเทศไทยเรามีองค์กรที่สามารถรับฝากได้อยู่ประมาณ3องค์กรมีสวทชมีอะไรเหล่านี้นะครับแต่ว่าไม่เป็นสากลนะครับก็มีหลายฝ่ายกังวลว่าเอ๊ะถ้าเข้า CPTPP แล้วจะถูกบังคับให้จัดตั้งเราจะจัดได้ไหมเนี่ยนะครับเราจะทำให้มีมาตรฐานแบบนั้นได้หรือไม่นะครับก็จากการศึกษาก็ออกมาชัดเจนครับท่านประธานว่าจริงๆ CPTPP เขามีกล่าวถึงครับแต่ว่าเขาไม่ได้บังคับนะครับประเด็นนี้ก็อาจจะคลายกังวลไปได้สไลด์ถัดไปครับ เรื่องถัดไปครับท่านประธานครับผมจะเอาให้เร็วนะครับ เรื่องสมุนไพรครับท่านประธาน เมื่อกี้นะครับได้ อนุเกษตรนะครับเมล็ดพันธุ์และการเกษตรเนี่ยได้พูดไปแล้วนะครับว่าถ้าเราเข้า CPTPP เนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับจะต้องเข้าเซ็นกับ UPOV 1991 แน่นอนนะครับเมื่อเข้า UPOV 1991 ก็มีการคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่นะครับทีนี้ครับภาคประชาชนภาคการแพทย์แผนไทยการแพทย์แห่งเรื่องนะครับเขาก็กังวลครับว่า สมุนไพรนะครับมันก็เป็นพืชถูกไหมฮะก็เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นพืชสมุนไพรและตำรับยาแพทย์แผนไทยเนี่ยนะครับก็ใช้พืชเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับที่อยากจะสงวนไว้แล้วก็เป็นทรัพย์สินของทางประเทศชาติรวมถึงรหัสพันธุกรรมนะครับทรัพยากรพันธุกรรม genetic resource ที่อยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับ ทีนี้ต้องให้ความเป็นธรรมครับท่านประธานว่า UPOV เนี่ยเขาคุ้มครองเฉพาะพันธุ์พืชใหม่นะครับพันธุ์พืชใหม่นี้จะต้องเป็นพันธุ์พืชที่ได้รับการคิดค้นมีกระบวนการทางวิทยาศาสตร์สร้างขึ้นมานะครับไม่ใช่อยู่ๆใครจะไปเอาพืชใหม่ที่มันเกิดขึ้นมาเองแล้วก็เอามาจดแบบนี้ไม่ได้นะครับจะต้องแสดงถึงกระบวนการขั้นตอนในการวิจัยและพัฒนาต้องมีเอกสารยืนยันชัดเจนนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านประธานก็ยังมีข้อกังวลจากทางภาคประชาชนครับว่าอ้าวแล้วถ้าเขาสามารถที่จะยืนยันสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้หรือแม้แต่เขาเอาพืชของเราเดิมเนี่ยนะครับที่มันฮิตอยู่หรือไม่ฮิตก็ตามเนี่ยนะครับแล้วก็มาทำว่าretrospective กลับไปนะครับแล้วก็ทำผลงานผลนี่อะไรขึ้นมาว่าเขาเป็นคน develop ขึ้นมาถึงแม้จะเป็นข้อแตกต่างเพียงเล็กน้อยนะครับจะถูกนำไปจดหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะครับอาจจะสามารถแก้ได้ครับท่านประธานครับจากข้อแนะนำของทางกรรมาธิการก็คือว่า เราจะต้องพัฒนาฐานข้อมูลครับตอนนี้ประเทศไทยมีสมุนไพรเนี่ยกี่ตัวนะครับมียาต้นตำรับยาแพทย์แผนไทยที่ต้องใช้สมุนไพรเนี่ยกี่ตำรับนะครับแล้วเรามี genetic resource มีข้อมูลอย่างน้อยมีบันทึกเอกสารหลักฐานไว้ก่อนว่าเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นของคนไทยมีอยู่แล้วหรือไม่นะครับตรงนี้ก็คงต้องประสานความร่วมมือซึ่งกรมวิชาการเกษตรก็ได้เข้ามาในคณะกรรมาธิการด้วยเช่นกันนะครับท่านประธานสไลด์ถัดไปครับ ต่อไปครับเป็นเรื่องของเครื่องมือแพทย์ครับเครื่องมือแพทย์เนี่ยมีข้อกังวลนะครับรวมไปถึงขยะอิเล็กทรอนิกส์ด้วยก็คือว่า เครื่องมือแพทย์ครับท่านประธาน ในปัจจุบันเนี่ยจริงๆที่ผ่านมานะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยครับของเราเนี่ยถึงได้รับ standard ในเรื่องของการแพทย์มากเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าเราไม่ยอมรับเครื่องมือแพทย์มือสองเลยครับ เครื่องมือแพทย์ที่จะซื้อขายหรือว่าใช้ในประเทศไทยได้จะต้องเป็นเครื่องมือแพทย์มือหนึ่งเท่านั้นนะครับมือสองนี่ถือว่าผิดนะครับก็เขาเรียกว่าสินค้าตระกูล R ต่างๆครับ Reman นะครับ Refer Recon Rebuild Repair Reprocess นะครับเหล่านี้เนี่ยเดิมไม่รับครับ แต่ถ้าเข้า CPTPP นะครับสินค้าเหล่านี้ต้องเอาเข้ามาครับท่านประธานผมไม่บอกว่ามันเกิดจากผลประโยชน์ของฝ่ายไหนนะครับแต่ว่ามันต้องเอาเข้ามานะครับตาม CPTPP ทีนี้ครับท่านประธาน เราเนี่ยยังไม่มีมาตรฐานนะครับในการกำหนดนะครับว่าเราจะคัดกรองหรือว่าเราจะจัดมาตรฐานของสินค้ามือสองเหล่านี้อย่างไรนะครับเพราะเราไม่เคยมีนะครับและบุคลากรของเราที่จะมานั่งตรวจสอบเครื่องมือแพทย์มือสองเหล่านี้ก็ยังไม่มีนะครับ เอาแค่ง่ายๆครับท่านประธานครับขนสิ่งเหล่านี้มาในตู้คอนเทนเนอร์ครับขึ้นมาที่ท่าเรือครับถามว่ามีพิกัดศุลกากรในการตรวจสิ่งเหล่านี้หรือไม่ ไม่มีครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะไป CPTPP เนี่ยนะครับอย่างน้อยครับโครงสร้างพื้นฐานงานในประเทศท่านต้องทำให้ได้ก่อนครับท่านประธานครับก็คือว่าท่านต้องกำหนดมาตรฐานครับว่าท่านจะเอายังไงครับสินค้ามือสองเนี่ยสินค้าการแพทย์มือสองเนี่ยครับท่านจะกำหนดมาตรฐานอย่างไรแล้วท่านมีบุคลากรที่เขามีองค์ความรู้พอที่จะไปตรวจสอบหรือไม่และศุลกากรมีพิกัดศุลกากรท่านก็ต้อง พัฒนาขึ้นมาใหม่ครับต้องทำให้ละเอียดขึ้นอาจจะต้องเพิ่มดิจิตอีกสัก2ตัวนะครับในการดูสิ่งเหล่านี้และสุดท้ายครับท่านประธานคงปฏิเสธไม่ได้ครับว่าถ้าเรายอมให้สิ่งเหล่านี้เข้ามามันต้องมีหลุดรอดบ้างนะครับเหล่านี้เนี่ยบางทีมันเข้ามาไม่มีคุณภาพครับเอาเข้ามาแล้วมันใช้ไม่ได้ครับจริงๆมันเป็นขยะครับท่านประธานครับสิ่งที่เราจะต้องเพิ่มขีดศักยภาพความสามารถอีกอย่างนึงคือเรื่องของการกำจัดขยะอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ด้วยครับท่านประธานสไลด์ถัดไปครับ ต่อไปครับเรื่องอาหารครับท่านประธานเรื่องอาหารเนี่ย ทาง CPTPP เนี่ยครับก็บอกว่ามันจะต้องมีการกำหนดมาตรฐานของอาหารขึ้นมานะครับแต่ว่า หลายฝ่ายทางภาคประชาชนเนี่ยเขาก็กลัวว่าถ้ากำหนดมาตรฐานสูงเกินไปจะทำกันไม่ได้นะครับและค่าครองชีพนะครับการบริโภคอาหารในประเทศเนี่ยจะสูงขึ้นนะครับทางกรรมาธิการเนี่ยได้ศึกษาอนุกรรมาธิการได้ศึกษานะครับก็เห็นว่าจริงๆกำหนดมาตรฐานระดับ Codex เนี่ยได้ไม่จำเป็นต้องกำหนดสูงไปกว่านี้นะครับ Codex เนี่ย CPTPP เขายอมรับเพราะฉะนั้น ทางรัฐบาลครับ ถ้าจะเอาจริงๆนะฮะท่านก็ต้องประกาศยืนยันกับประชาชนครับว่าท่านจะไม่กำหนดมาตรฐานที่มันเวอร์วังอลังการเพราะหลายครั้งครับท่านประธานครับเราเห็นครับพอมีการตื่นตัวและกำหนดมาตรฐานอะไรขึ้นมาประชาชนทำไม่ได้แล้วก่อให้เกิดผลกระทบมากมายผมไม่ลงลึกนะครับยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของประมงนะครับที่มีประเด็นกันขึ้นมาสไลด์ถัดไปครับ ต่อไปเรื่องเครื่องสำอางครับท่านประธานครับ การเข้า CPTPP เนี่ยครับเขาบอกเลยครับท่านประธานว่า ห้ามไปบังคับผู้ค้านะครับให้บังคับให้เขาแสดงเลขที่จดแจ้งครับ เลขที่จดแจ้งคืออะไรครับท่านประธานก็คือเลขอย.ที่เวลาเราเนี่ยนะครับไปเลือกซื้อสินค้าใน Modern Trade หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเราก็ เห็นเลขอย.ใช่ไหมฮะแล้วเราก็เข้าเว็บไซต์ของทางอย.แล้วก็กด search ไปว่าเฮ้ยเขาได้จดทะเบียนถูกต้องหรือเปล่ามันตรงไหมเนี่ยสินค้าผลิตภัณฑ์เนี่ยถูกต้องไหมนะครับถ้าเข้า CPTPP ครับเขาบอกเลยครับไอ้ข้อบังคับนี้ในประเทศครับห้ามใช้ครับห้ามไปบังคับให้เขามา แสดงเลขที่จดแจ้งครับเอาจริงผมก็งงครับท่านประธานว่าเอ๊ะมันมีประโยชน์อย่างไรนะครับ แต่ทีนี้ครับท่านประธานก็มีบางประเทศครับเขาเลี่ยงครับเขาเลี่ยงเขาไม่แสดงเลขที่จดแจ้งใช่ไหมครับท่านประธานเขาไปแสดงเป็นบาร์โค้ดแทนนะครับทีนี้ในคณะอนุกรรมาธิการนะครับอันนี้ผมเองเลยนะครับผมเสนออย่างนี้ครับท่านประธานครับ QR code เนี่ย ประชาชนนะครับ เขาไม่มีเครื่องสแกนบาร์โค้ดถูกไหมครับ แต่เขามีกล้องแล้วไทยชนะก็ใช้นะครับ ใช้ QR code ครับยกกล้องขึ้นมาเนี่ยสามารถให้ประชาชนเนี่ยสามารถจับกับ QR code แล้วเด้งเข้าไปที่เว็บไซต์ของอย.แล้วตรวจสอบคุณภาพได้เหมือนเดิมนะครับก็คือคล้ายๆเลี่ยงบาลีเนี่ยแหละเขาไม่ให้ใช้เลขที่จดแจ้งก็ไปใช้ QR code แทนนะครับแต่ เหล่านี้เนี่ยก็ยังไม่มีในประเทศนะครับจะต้องพัฒนาขึ้นมาก่อนไม่ใช่ว่าท่านไปเข้าก่อนแล้วท่านค่อยมาพัฒนาตามหลังไม่ได้นะครับท่านต้องมีก่อนนะครับสไลด์ถัดไปครับ ต่อไปเป็นเรื่องของยาสูบครับท่านประธานครับยาสูบเนี่ยดีหน่อยครับมี FCTC นะครับเป็นเรื่องของ Tobacco Control นะครับในระหว่างนานาชาตินะครับซึ่งมันจะมีบทที่มันขัดกันนิดหน่อยผมขออนุญาตไม่ลงในรายละเอียดนะครับแต่ว่า FCTC เนี่ยมันไม่มีบทลงโทษครับ CPTPP เนี่ยมีบทลงโทษครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดกรณีที่มันขัดกันขึ้นมาครับผมถามว่า ท่านจะเลือกใช้เลือกยึดถือและเลือกปฏิบัติตามอันไหนครับ เลือกตามอันที่มันมีข้อลงโทษหรืออันที่มันไม่มีข้อลงโทษครับ ท่านก็ต้องยึดเลือกอันที่มันมีข้อลงโทษถูกต้องไหมฮะเพราะท่านกลัวจะถูกลงโทษเพราะฉะนั้น FCTC เนี่ยแทบจะกลายเป็น ไร้ผลไปนะครับเพราะเราจะไปยึดถือตัวบท CPTPP ทั้งหมดเลยนะครับและหลายอย่างครับที่อยู่ใน FCTC แล้วมันอาจนะครับอาจจะขัดกับหลักใน CPTPP ยกตัวอย่างเช่นนะครับท่านประธานเช่นพวกบุหรี่ซองเรียบหรืออะไรต่างๆนะครับที่อาจจะขัดกับหลักการ Fair and Equitable Treatment นะครับคือการปฏิบัติที่เที่ยงธรรมและเป็นธรรมนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับทางกรมเจนะครับกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศเนี่ยก็ได้แนะนำครับว่าเราอาจจะทำเป็น side letter ก็ได้แต่ท่านประธานครับ side letter side letter side letter เนี่ยเราพูดกันมาเยอะแยะมากมาย ไม่รู้คืออะไรนะครับคิดว่าเข้าไปทำข้อสงวนกับทางกลุ่มเขาทีเดียวแล้วจบจริงๆไม่ใช่ครับท่านประธาน side letter นี่ต้องทำเป็นเหมือนเป็นทวิภาคีนะครับหรือเป็นพหุภาคีคือต้องคุยทั้งประเทศครับมีใครยอมกับเราบ้างนะครับถ้าสมมติเขาไม่ยอมนะฮะแล้วก็ไปบังคับมือให้เขาเซ็นใน side letter ไม่ได้ครับ อีกเรื่องหนึ่งครับท่านประธานครับคือยสทองค์การยาสูบแห่งประเทศไทยนะครับในเรื่องนี้ครับ องค์การยาสูบครับเป็น monopoly ครับอันนี้ของจริงนะครับไม่เหมือนกับทาง GPO นะครับอันนั้นไม่ใช่ monopoly นะครับถ้าเป็น monopoly ผมได้กล่าวไปแล้วครับท่านประธานสงวนได้ครับ สิทธิประโยชน์ของยสทยังใช้ได้อยู่นะครับประเด็นสุดท้ายในเรื่องของยาสูบครับคือเรื่องของเครื่องหมายการค้ากลิ่นครับท่านประธานอันนี้เป็นเรื่องใหม่เลยนะครับไม่เคยมีมาก่อนในประเทศไทยครับ อันนี้โดยเฉพาะนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับทางสสสเนี่ยเขากังวลนะครับที่เขาเป็นคนจัดการเรื่องบุหรี่ซองเรียบเนี่ยนะครับเขากังวลว่า ถ้าสมมุติว่าเราปัจจุบันเนี่ยบุหรี่มันซองเรียบไปแล้วนะครับแล้วก็อัตลักษณ์ของซองบุหรี่เนี่ยมันดูกันไม่ค่อยออกแล้วนะครับฟอนต์เฟิร์นอะไรต่างๆเราก็กำหนดเขานะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับในบางประเทศเนี่ยเป็นบุหรี่ซองสีขาวๆมีตัวหนังสือเขียนแค่ยี่ห้ออย่างเดียวเลยก็มีนะครับทีนี้เนี่ยตลาดของเรื่องบุหรี่เนี่ยนะครับหรือยาสูบเนี่ยเขาจะต่อสู้หรือว่าดึงดูดผู้บริโภคอย่างไรเขาใช้เรื่องกลิ่นครับท่านประธานครับกลิ่นเมลอนครับกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับอันนี้พูดถึงเรื่องยาสูบอยู่นะฮะ เขากลัวว่าถ้ามันมีการจดเครื่องหมายการค้ากลิ่นเนี่ยแล้วเรายังไม่มีเรื่องที่จะไปสามารถไปควบคุมเขาได้เนี่ยนะครับเหมือนกับไอ้ตัวสลากเนี่ยมันจะเกิดการบูมกันขึ้นของยาสูบในประเทศไทยนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับท่านประธานครับ CPTPP เนี่ยพูดถึงเรื่องเครื่องหมายการค้ากลิ่นครับมีพูดถึงจริงครับแต่เขาไม่ได้บังคับครับท่านประธานครับก็ถ้าท่านไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะครับสไลด์ถัดไปครับ อีกประเด็นนึงครับที่พ่วงกับเรื่องของยาสูบคือเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับท่านประธานเมื่อกี้มี FCTC Tobacco Control นะครับแต่ว่าแอลกอฮอล์เนี่ยไม่มี FCAC นะครับคือ Alcoholic Control จริงๆเขาพยายามทำให้มันมีกันแต่มันยังไม่มีครับท่านประธาน เมื่อกี้ถ้าเราทำเนี่ยไอ้เรื่องการผูกขาดเรื่องการไปบังคับการโฆษณาเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยครับเราทำเนี่ยเรายังอ้าง FCTC ได้ถูกต้องไหมครับท่านประธานยังพออ้างได้นะครับแล้วก็เพื่อผลประโยชน์ของสุขภาพของประชาชนอะไรต่างๆแต่แอลกอฮอล์เนี่ยไม่มีข้ออ้างเลยครับ ท่านยึดกฎอื่นไม่ได้เลยนอกจาก CPTPP เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของแอลกอฮอล์เนี่ยมีความเสี่ยงสูงกว่าเรื่องของยาสูบนะครับที่รัฐจะถูกฟ้องร้องได้ถ้าไปบังคับอะไรเขามากมายและในเรื่องของการผลิตแอลกอฮอล์ในประเทศไทยนะครับก็ <coughs> อย่างที่เราทราบกันดีนะครับสสท่านพิภพท่านก็พูดเรื่องนี้กันหลายรอบแล้วนะครับว่ามันมีการผูกขาดมีอะไรกันต่างๆมันยังไม่ fair and equitable treatment นะครับก็ยังมีความเสี่ยงครับ อย่างไรก็ตามครับท่านประธานกรมเจรจานะครับก็บอกว่าไม่เป็นไรอันนี้อาจจะระบุเป็นข้อสงวนได้นะครับเพราะมันมีกฎหมายออกมาก่อนอยู่แล้วไม่ใช่ว่าพอเพิ่งเข้าแล้วมาทำกฎหมายเพื่อไปกีดกันทางการค้านะครับ สไลด์ถัดไปครับ ต่อไปเรื่อง ISDS ครับท่านประธานคือการระงับข้อพิพาทระหว่างรัฐกับเอกชนผู้ลงทุนนะครับ Investor นะครับ State Dispute Resolution นะครับ มันมีเรื่องของการ fair trade อย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเรื่องของการโฆษณาเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไอ้เรื่องการโฆษณานี่โดยเฉพาะเรื่องของดิจิทัลนะครับเพราะว่ากฎหมายไทยก็ยังไม่ได้ แข็งขันขนาดนั้นแต่ว่าช่วงนี้ท่านรัฐมนตรีบีก็แข็งขันขึ้นมาเยอะเลยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับเรื่อง ISDS นะครับคือ Annex 9-B นะครับตรงนี้เนี่ยผมได้มีพูดไปในการอภิปรายวาระหนึ่งด้วยนะครับในเรื่องของการ CL นั่นเองนะครับแต่ว่า rare circumstances เนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมเองก็ยังไม่ได้เห็นว่าเป็นประเด็นมากนะครับก็ได้มีการถกเถียงกันนะครับพูดคุยกันใน คณะอนุกรรมาธิการค่อนข้างเยอะเลยนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ย CL เนี่ยถ้าเราปฏิบัติตามตีความตัวอักษรเยอะแยะมากมายเนี่ยจะทำได้หรือไม่นะครับเหมือนเดิมครับท่านประธานครับสรุปกลับไปเหมือนที่ CL ว่าก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับถือว่ายังไม่ยุตินะครับเพราะมันไม่มีหลักเกณฑ์อะไรบังคับชัดเจนแน่นอนนะครับท่านอาจจะต้องไปถามเขาตรงๆเลยนะครับหรือออก side letter คุยกับทุกประเทศตรงๆเลยว่าถ้าฉันจะทำตามนี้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 แล้วเนี่ย จะโอเคหรือไม่นะครับสไลด์ถัดไปครับ อีกเรื่องนึงครับท่านประธานครับคือการบริการสาธารณสุขนะครับก็เกี่ยวกับสภาวิชาชีพต่างๆเราก็เชิญ มาทุกวิชาชีพนะครับอย่างส่วนตัวผมเป็นแพทย์นะครับก็มีแพทยสภามาเราก็ได้พูดคุยกันแต่ว่าทางของทางแพทย์เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหามากผมยกตัวอย่างมา4สภาวิชาชีพที่อาจจะมีปัญหาถ้าเราเข้า CPTPP นะครับท่านประธาน อันแรกครับคือทันตแพทยสภา ซึ่งท่านกังวลครับว่าอาจจะมีการเข้ามาของทันตกรรมเชิงพาณิชย์เพิ่มขึ้นนะครับ สภาเภสัชกรรมครับแล้วก็สภากายภาพบำบัดครับท่านประธานข้อสอบ คือสภาวิชาชีพเนี่ยคนที่จะเข้ามาจะต้องสอบมีใบประกอบวิชาชีพนึกออกไหมครับท่านประธานครับอย่างแพทย์เนี่ยก็จะต้องมีใบประกอบวิชาชีพแพทย์นะครับเภสัชเขาก็ต้องมีใบประกอบวิชาชีพของเขากายภาพบำบัดก็มีเหมือนกันแต่ข้อสอบของเขาเนี่ยครับยังเป็นภาษาไทยอยู่ครับท่านประธานอย่างของผมเนี่ยของหมอเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับถือว่าไม่มีการกีดกันแล้วแต่ข้อสอบของเภสัชกับของกายภาพเนี่ยเป็นภาษาไทยครับเพราะฉะนั้นถ้าเข้า CPTPP ครับต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีความพร้อมหรือไม่นะครับ ของสัตวแพทยสภาอันนี้ น่ากังวลที่สุดเลยครับท่านประธานคือเงื่อนไขในการสอบ มันสอบเพื่อที่จะเอาใบอนุญาตเนี่ยเพื่อดูเป็นมาตรฐานถูกต้องไหมครับท่านประธานเพื่อให้เขาเข้ามาประกอบวิชาชีพในประเทศไทยได้เราเนี่ยไม่ได้กีดกันเขาแต่อยากที่จะให้เขามาสอบเพื่อมีมาตรฐานแต่ข้อสอบเป็นภาษาไทยเนี่ยก็มีอาจจะเทาๆนะฮะเราอาจจะอยากให้เขาพูดภาษาไทยได้นะครับยังพอมีข้ออ้างแต่ของสัตวแพทยสภาเนี่ยนะครับอ้างไม่ได้เลยครับไปกำหนดว่าผู้ที่จะมาสอบเนี่ยต้องเป็นคนไทยเท่านั้นครับจะต้องมีสัญชาติไทยเท่านั้นเพราะฉะนั้นอันนี้ขัดหลักแน่นอนไม่ได้ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ยังมีประเด็นอีกมากมายครับที่เกี่ยวกับเรื่องของวิชาชีพต่างๆที่จะต้องไปปรับปรุงแก้ไขให้ได้ก่อนซึ่งคงไม่สามารถใช้ระยะเวลาภายในหลักแค่ไม่กี่ปีนี้ได้นะครับ สไลด์ถัดไปครับ อีกประเด็นหนึ่งครับท่านประธานเราอยากที่จะก้าวเข้าสู่การเป็น medical hub ถูกต้องไหมครับในภูมิภาคเนี่ยนะครับแต่ว่าการเข้า CPTPP เนี่ยท่านหวังหรือเปล่าว่าถ้าเข้าแล้วท่านจะกลายเป็น medical hub ที่สุดยอดในระดับภูมิภาคได้ จะเป็นก็ได้ครับท่านประธานก็ต่อเมื่อมีคนไข้ใช่ไหมฮะเราสามารถมีศักยภาพที่จะรับคนไข้ต่างชาติเข้ามาได้เต็มไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยครับท่านต้องมีวีซ่าผู้ป่วยครับและวีซ่าผู้ป่วยเนี่ยนะครับจะต้องมีระยะเวลาที่มันเพียงพอยกตัวอย่างเช่นเขาอยากจะเข้ามาผ่าตัดอะไรสักอย่างหนึ่งเปลี่ยนข้อเข่านะครับหรือเข้ามารักษามะเร็งซึ่งมันต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างยาวนานถ้าท่านไม่ได้อำนวยความสะดวกนะครับถึงแม้ facility ในประเทศจะดีแค่ไหนแต่ถ้าวิสัยทัศน์มันยังไปไม่ถึงยังแก้ไม่ครบนะครับก็ไปไม่ได้นะครับ อีกประเด็นหนึ่งครับท่านประธานครับที่ต่างชาตินะครับเขาบินมาผ่าตัดที่เมืองไทยนะครับหรือมารักษาในเมืองไทยไม่ใช่แค่ว่าคุณหมอที่ประเทศไทยเนี่ยเก่งอย่างเดียวครับอันนั้นเป็นปัจจัยที่หนึ่งอีกปัจจัยหนึ่งคืออะไรครับ อีกปัจจัยหนึ่งคือว่าค่ารักษาเราถูกครับท่านประธานแม้แต่ในระดับเอกชนครับเขาบินมานะครับในกลุ่มโรงพยาบาลเอกชนยักษ์ใหญ่เนี่ยถ้าเทียบกับที่ประเทศเขาก็ยังถูกกว่าเขาบินมาพักมาเสียค่า นอนที่เมืองไทยนะครับเสียค่าเครื่องบินมาก็ยังถูกกว่าประเทศเขาครับแต่ ถ้าเราเข้า CPTPP แล้ว GPO ล้มเนี่ยนะครับแล้วตลาดยาเนี่ยครับเกิดความผันผวนมากขึ้นนะครับราคายาเนี่ยมีแนวโน้มครับท่านประธานที่จะสูงขึ้นนะครับซึ่ง ถ้าราคาต้นทุนต่างๆมันสูงขึ้นราคาในการรักษาพยาบาลก็ต้องสูงขึ้นถูกต้องไหมครับและถ้าราคารักษาพยาบาลของเราสูงขึ้นไปเท่ากับของเขา เขาไม่มีทางมาครับท่านประธานครับ เพราะฉะนั้นการก้าวเข้าสู่ medical hub เนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้เติบโตนักนะครับอาจจะบวกนิดหน่อยหรืออาจจะลบก็ได้นะครับ ไม่ชัดเจนนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะเตรียมท่านจะเตรียมฐานในประเทศนี้อย่างไรนะครับอีกประเด็นหนึ่งครับท่านประธานสุดท้ายนี้ก็คือว่าการที่ท่านจะก้าวสู่การเป็น medical hub เนี่ยนะครับพรบควบคุมการทำงานของคนต่างด้าวครับยังสงวนกิจการสถานพยาบาลเนี่ยครับให้เป็นของคนสัญชาติไทยเท่านั้นนะครับ ไม่แตกต่างกับเรื่องช่างตัดผมนะครับที่ต้องเป็นคนไทยถูกไหมฮะเรื่องนี้เหมือนกันครับท่านจะสังเกตได้นะครับว่าในประเทศเราเนี่ยไม่มีสถานพยาบาลที่เป็นแบรนด์ต่างชาติเป็นของคนไทยครับเพราะฉะนั้นพอท่านเปิดแบบนี้ท่านอาจจะต้องแก้เรื่องนี้พอท่านแก้เรื่องนี้ปุ๊บ ชาวต่างชาติเข้ามาเปิดคลินิกมาเปิดสถานพยาบาลในเมืองไทยปุ๊บกลายเป็นบูมครับแต่ไม่ใช่ของคนไทยครับ สไลด์ถัดไปครับ ประเด็นนี้ครับมีหลายท่านกังวลจริงๆนะครับนักวิชาการหลายท่านก็กังวลนะครับคือข้อบทครับหลายๆข้อที่ถูกระงับไว้ว่าจะถูกนำกลับมาใช้หรือเปล่านะครับ ซึ่งคงปฏิเสธไม่ได้ครับว่าตอนแรกเนี่ยทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นผู้ริเริ่มขึ้นมาถูกต้องไหมฮะแล้วประเทศเขาเนี่ยก็มีเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญามีเรื่องของยาต้นแบบเยอะแยะมากมายครับท่านประธานเพราะฉะนั้นเขาก็จะเขียนอะไรที่ เป็นประโยชน์กับชาติบ้านเมืองของเขานะครับแต่พอ เปลี่ยนประธานาธิบดีนะครับเป็นท่านโดนัลด์ทรัมป์นะครับจากท่านบารักโอบามาเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นโดนัลด์ทรัมป์ปั๊บท่านก็ออกเพราะสไตล์ของท่านไม่เหมือนกันนะครับพอท่านออกปุ๊บเนี่ยสมาชิกที่เหลือครับภาคีที่เหลือก็มาร่วมกันแก้ครับโดยมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับเอาข้อบทนั้นออกข้อบทนี้ออกนะครับที่ตัวเองไม่ได้ประโยชน์หรือว่าอาจจะเสียประโยชน์ไปนะครับทีนี้ก็มีข้อกังวลครับว่าเอ๊ะ แล้ว จริงๆเราศึกษาก่อนที่ผลการเลือกตั้งจะออกนะครับผลการเลือกตั้งที่ท่านโจไบเดนได้เนี่ยไม่กี่วันนี้เองนะครับเราศึกษากันแล้วก็ดูแนวโน้มครับว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าสมัยถัดไปเนี่ยท่านทรัมป์ไม่ได้ขึ้นมานะครับซึ่งตอนนี้เป็นข้อเท็จจริงไปแล้วเนี่ยครับข้อบทเหล่านี้นะครับ ที่ทางท่านโอบามาเนี่ยท่านวางเอาไว้เนี่ยจะถูกนำกลับมาหรือเปล่าปัจจุบันนี้อาจจะยิ่งชัดเจนขึ้นเพราะว่าท่านโจไบเดนเนี่ยก็เป็นรองประธานาธิบดีในสมัยท่านประธานาธิบดีบารักโอบามาด้วยจะถูกนำกลับมาไหมนะครับเพราะว่าถ้านำกลับมาเนี่ยไม่ได้เป็นประโยชน์กับประเทศไหนๆเลยนะครับประเทศไทยก็ไม่ได้รับประโยชน์แน่นอนเพราะว่ายกตัวอย่างเช่นประเทศเราไม่มีบริษัทยาที่เป็น originator นะครับตรงนี้ครับทางอนุกรรมาธิการนะครับได้ศึกษานะครับแล้วก็ออกมาเป็นมติชัดเจนนะครับไม่ได้เป็นมตินะฮะออกมาเป็นข้อสรุปชัดเจนนะครับว่า ข้อบทต่างๆที่ถูกระงับไว้เนี่ย ไม่น่าจะถูกนำกลับมาได้ ถ้าจะถูกนำกลับมาใช้เนี่ยนะครับจะต้องได้รับความยินยอมจากภาคีและการได้รับความยินยอมนั้นจะต้องเป็นแบบเอกฉันท์ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนเขายินยอมหมดนะครับแล้วท่านเข้านะสมมติถ้าท่านเข้าจริงๆนะแล้วทุกคนยินยอมหมดประเทศไทยยกมือคัดค้านอยู่สักคนหนึ่งนะครับ ก็ใช้ไม่ได้นะครับแต่สิ่งที่ท่านจะต้องยืนยันกับประชาชนนะครับแล้วก็ผู้แทนราษฎรนะครับท่านก็ต้องยืนยันให้ชัดเจนว่าท่านจะต้องคัดค้านอย่างเต็มที่นะครับสไลด์ถัดไปครับ สรุปครับสไลด์สุดท้ายนะครับ การเข้าร่วม CPTPP นะครับท่านประธานครับ ก็อาจจะมีผลประโยชน์นะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการค้าการลงทุนนะครับเดี๋ยวคงจะอีกคณะอนุสุดท้ายนะครับการค้าการลงทุนคงจะได้รายงานต่อไปนะครับว่าจะมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ GDP บวกมากมายมหาศาลครับถึง 0.12% นะครับมันคิดเป็นเงินสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผลกระทบที่เกี่ยวกับทางสาธารณสุขเนี่ยมีความ subjective เยอะนะครับยังไม่มีใครศึกษาอย่างชัดเจนออกมาเป็นตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับว่าถ้าเราเข้าไปแล้วเรื่องของอุตสาหกรรมยามัน collapse ขึ้นมา GPO collapse ขึ้นมานะครับราคายาต่างๆค่ารักษาพยาบาลต่างๆสูงขึ้นมีการแทรกแซงจาก ต่างชาติที่เข้ามาเปิดสถานพยาบาลหรือแม้แต่เรื่องทันตกรรมเชิงพาณิชย์ต่างๆเข้ามาเนี่ยมันจะส่งผลกระทบกับรายได้ของประเทศไทยของประชาชนคนไทยอย่างไรและความมั่นคงในระบบสาธารณสุขของเราโรงพยาบาลของรัฐถ้า GPO ล้มปุ๊บต้องซื้อยาแพงขึ้นแน่นอนงบประมาณท่านจะทำอย่างไรผลกระทบเท่าไหร่นะครับผมสรุปสุดท้ายของท่านประธานคือ CPTPP เนี่ยนะครับไม่ใช่ข้อตกลงเพื่อประโยชน์ทางสาธารณสุขนะครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ